เดี๋ยวพยายามเดินเข้าตรงนี้แหละ ตอนนี้หนามเกี่ยว เป้เกี่ยวหมวกครับ นั่นไงศาลเจ้า ไม่ใช่ขยะ อันนี้คือสิ่งที่เขามาบวงสรวงอะ ขออนุญาตชมปราสาทครับ เฮ้ย ผมต้องรีบออกแล้วไม่รู้อะไรกัดตัวผมเต็มเลย แต่เพื่อนๆมันเดินเข้าไปอีกไม่ได้นะ มีแต่ต้นหนามเลยเห็นไหม หินทราย ใช่แล้วแหละเนี่ย ชิ้นส่วนของอาคารปราสาทแต่มันแตกอะ มันแตกเพราะอะไรอะ เนินมันใหญ่พอสมควรนะ สูงด้วย เอ๊ะหรือว่าจะเป็นปราสาทอิฐที่พังทลายลงท่านั้นก็มีเนินนะเนินแบบจอมที่เป็นใบไม้นะแต่ผมเห็นมีคนไปสร้างศาลที่พังแล้วอยู่ข้างในนะ
เลยผมไม่เคยกล้าเข้าเลย
ทำไมล่ะครับ
กลัว
กลัวอะไรครับ
มันศักดิ์สิทธิ์นะมันโดนผีหลอกผีอะไรบ้างเลยเนี่ย
อ๋อมีคนโดนผีหลอกเหรอครับ
ครับนี่
ผีแบบไหนครับ
ไม่รู้ยังไงหนูก็ว่าผีหลอกผีหลอกผมก็ไม่กล้าเคยได้เข้าเลย
บางคนแบบไหนครับ
เข้าสิงเข้าอะไรนะ
อ๋อมีผีเข้าสิงด้วย
ครับ
ลาแล้วครับปราสาทมรกต